ครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ เมื่อนี้ผม สิพาพี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย ไปกราบไหว้ขอพรนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องนะครับ ไปนมัสการกราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงบายตึ้กเจียครับ แห่งวัดไพรพัฒนานะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
การเดินทางนะครับ สมมติว่าเฮามาจากกรุงเทพครับ สายหลักเลยครับ ถนนเส้นสองสี่นะครับ วิ่งมาจนถึงสี่แยกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆ จนถึงสี่แยกนาเจริญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ เราก็เลี้ยวขวาครับ ถ้าวิ่งตรงไปก็จะเป็นไปอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่เราเลี้ยวขวาตรงเส้นทางที่จะไป ด่านช่องสงำนะครับ ประเทศกัมพูชา มาเรื่อยๆเราก็จะเจอป้ายบอกทางเลี้ยวเข้าวัดไพรพัฒนาหลวงปู่สวงนะครับ พอมาถึงแล้วเราก็หาที่จอดรถนะครับ ซึ่งมีที่จอดสะดวกสบายครับ แล้วก็ เข้ามาในบริเวณวัดนะครับ เข้ามาก็ มาร่วมกราบไหว้ หลวงปู่ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้เราได้มานะครับ เพราะว่าเฮาได้ยินนะครับ ชื่อเสียงในด้านวัดปฏิบัติของท่านมายาวนานนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็มากราบไหว้ท่านนะครับ เพื่อความสิริมงคลกับเราและครอบครัวของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับก็ พี่น้องทั้งหลายนะครับที่ รับชมนะครับ ติดตามเพจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ด้วยดีเสมอมานะครับ โอกาสหน้าผมจะนำเสนอใหม่ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ